สวัสดีครับพบกับผมรายการทั่วไทยไปกับบิ๊กแอดนำข่าวดีข่าวบุญกุศลวารมีเหรียน พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์เหรียญที่มีเมตตาศักดิ์สิทธิ์เหรียญนี้พิมพ์นี้แบบนี้ผมนำมาทุกท่านได้ชมกันก็เพื่อบูชาพระพุทธศาสนาบูชาคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ปู่หลวงพ่อท่าน ที่เมตตาสร้างเหรียญที่มีประสบการณ์มากมายไว้ให้เราท่านทั้งหลายลูกศิษย์ลูกหาญาติสนิทมิตสหายที่เรานำไปฝากเป็นสิริเป็นมงคลจนถึงทุกวันนี้องค์นี้ก็ต้องบอกว่าชื่นใจปีติสุข ขนลุกขนชันมุกว่าผู้บา้าทีเดียวพุทธกุลเมตตาศักดิ์สิทธิ์จริงๆสำหรับผมนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเอง Big กแอเหรียญไหนครับคุณพี่แกรกเหรียญที่ผมนำมาชมในขณะนี้นะครับนะครับ เป็นสี่มงคลน,นั้นต้องบอกว่าโหโอโหโอโห,โห,โหสุดยอดนะครับเป็นปาฏิหาริย์ที่ได้ชื่นใจคนลูกขนชันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งมากๆนะครับภาพด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญน,นะครับแล้วก็หมุน ด้วยความชื่นใจด้วยความประทับใจหลายท่านที่มีเหรียญรุ่นนี้พกติดตัวและมีประสบการณ์บอกว่าครั้งหนึ่งมีจะมีวความจำเป็นเรื่องธุรกิจ เรื่องค้าขายตั้งนโมสามจบขอบารมีท่านลกเหลือขึ้นมาอธิษฐานขอให้ท่านช่วยและการค้าขายที่เขาได้ติดต่ออยู่นั้นก็ สำเร็จแบบชื่นใจปาฏิหาริย์ทีเดียวอันนี้ลูกศิษย์ท่านหนึ่งนะครับเล่าให้ฟังเนี่ยเหรียญที่ท่านเห็นนี่แหละครับนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเดินทางไปทั่วไม่เคยมีอุบัติเหตุ มีให้เห็นว่าแควคาดปลอดภัยเรียกว่าไปที่ไหนเดินทางไปไหนนะครับคนอื่นเขาเกิดอุบัติเหตุยังเห็นกัะตาอย่างเงี้ยแต่ผู้ที่มีเหรียญน,นี้ลูกศิษย์ที่มีเหรียญน,นี้ต่างแควคาดปลอดภัยมาแล้วก็ยังมีเรื่องราวของโชคลาภขอพร ก็สำเร็จและมีโชคลาภเกิดขึ้นจริงๆอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นความเชื่อของผู้ที่เช่าหาบูชาหรือว่ามีเหรียญน,นี้บูชาติดตัวติดบ้านติดรถที่สำนักงานหรือไว้ที่สำนักงานก็ดีมีปาฏิหาริ์กับตัวเขากับญาติสนิทพิษสหายกับเพื่อนฝูงมาเล่าสู่กันฟังครับใช้ ต้องบกวรใช้วิจารณญาณอย่างเรียกว่าส่วนบุคคลจริงครับสรุปว่าเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้ชมนี้พุทธคุณศักดิ์สิทธิ์นะครับไดทราบาเข้าพิธีพุทธาพิเศษได้ทราบว่าเข้าพิธีพุทธาพิเศษมาอย่างยิ่งใหญ่เข้มขลังทีเดียวนะครับ ท่านใดมีประสบการณ์ก็ครับเขียนมาได้นะครับผมก็ขออนุญาตในการที่จะมาเล่าสู่กันฟังในรายการต่อไปนะครับนะครับก็ฝากไว้นะครับเรามีเหรียนของท่านก็ไม่ลืมคําสั่งสอนของท่านที่ให้เราลูกศิษย์ลูกหาเป็นคนดีมีความกระตัญยูกะตะเวที ถึงข่าวขับขันนะครับตั้งนโม3จบบูชาขอพรจะได้โชคดีสมความปรารถนาครับเมตตาพุทธคุณศักดิก์สิทธิ์เหรียญนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่แหะครับมาฝากทุกท่านอาจมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับพูดผิดบ้างอะไรบ้างก็ต้องขอโทษกันนะครับ ตั้งใจที่จะนำเหรียญมาให้ชมกันนะครับส่วนรายละเอียดก็ทราบว่าท่านคีหาในอินเทอร์เน็ตในเว็บไซต์ต่างๆก็จะมีแต่ผมเน้นเรื่องราวของการบูชานะครับและมีประสบการณ์แควคาดปลอดภัยขอพรธุรกิจการงานค้าขายนะครับและประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนให้เราเป็นคนดีอันเนี้ยโอ้โหคุณจะห้อยเหรียญอะไรนะสำเร็จโชคดีได้ไม่ยากแน่ๆวันนี้ฝากไว้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการเป็นอย่างดีถูกใจก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ